นะครับก็กลัวเขาได้เจ็บนะครับเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะ <laughs> มือหนักนิดนึงนะครับอาจจะแบบต้องถ้าโดนก็หนักๆก็ต้องขอโทษด้วยนะ
หวังว่าตอนที่ถึงอยู่บนเวที ผมกับพี่จะพยายามให้เต็มที่พร้อมกันนะครับ
Idol Fight ซีซั่น4สนับสนุนโดย Total Manly ราชาบ็อกซิ่ง Beat Active ไบเทคบุรี
เคยชกซีซั่น1แล้วครับก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่ชกแล้วนะครับก็มีเพื่อนๆนะครับหลายคนครับก็อยากจะให้ไป rerun อีกครั้งหนึ่งนะครับซีซั่น4นี้ก็คิดว่าตามคำเรียกร้องของทุกๆคนนะฮะวันนี้กลับมาแล้วฮะซีซั่น4ก้องละเมอกลับมา
แค่เห็นใบสมัครตอนนั้น Idol Fight ผมก็เลยคิดว่าลองลงเล่นๆดูเหมือนแบบลงไปเสี่ยงโชค สุดท้ายเหมือนว่าทางทีมงานก็โทรมาผมได้เข้าชก Idol Fight สุดท้ายก็โอเค ลองดูก็ได้ครับ นั่นแหละก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่ผมมาครับ
เราเคยต่อยแล้วนะแล้วก็แบบซ้อมนิดหน่อยมันเริ่มเข้าที่นะครับก็ครูก็จะสอนในเรื่องของเทคนิคมากขึ้นนะครับ
มาซ้อมมวยที่นี่ก็ไม่ได้ซ้อมอะไรเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวิ่ง แล้วก็ยกเวทเล็กน้อยมากกว่าครับ
อุปสรรคในเรื่องของการซ้อมนะครับก็ผมเองช่วงนี้อาจจะค่อนข้างที่จะแบบงานเยอะนะครับก็หาเวลาในการมาซ้อมอาจจะน้อยนิดนึงแต่ก็พยายามที่จะปลีกตัวออกมาซ้อมนะครับบ่อยๆครับก็จะมีเรื่องของระบบการหายใจนะครับการ footwork หรือต่างๆ
อุปสรรคก็ส่วนใหญ่อุปสรรคของผมจะเป็นในส่วนของเรื่องเวลามากกว่าครับ เวลากับอาการป่วย เพราะว่าเวลาของผมตอนนี้ผมก็ยังเรียนอยู่มหาลัย แล้วก็เรื่องของอาการป่วยก็จะเป็นแบบผมเป็นคนป่วยง่ายแบบโดนแดดสักพักหนึ่งหรือว่ากินอะไรผิดก็ป่วยแล้ว
ตอนนี้คือที่เราออกมาออกกำลังที่ออกมาซ้อมด้วยครับก็อาจจะแบบ1 FC นะครับผมแล้วก็ คนทางบ้านนะครับแล้วก็ครอบครัวเพื่อนๆนะครับ
น่าจะเป็นเรื่องของการที่ผมอยากฝึกตัวเองเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่าผมเห็นคู่แข่งผมผมก็รู้แล้วว่าแบบผมก็ต้องรีบมาฝึกซ้อมเพิ่มครับ เพราะอย่างน้อยก็จะได้มีโอกาสเจ็บตัวน้อยลงครับผม
ถ้าเขาจริงจังเขาน่าจะบ้าพลังอยู่คนนี้นะฮะน่าจะแบบแรงหนักเหมือนกันนะก็ไม่หวั่นครับสู้ได้สบายมากเป็นกีฬาชนิดหนึ่งใครมีแพ้ก็ต้องมีชนะนะ
ถ้าเกิดให้ผมประเมินพี่ก้องผมรู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนที่มีความพยายามมาก แล้วก็มีความแบบกล้าแสดงออกแล้วก็เก่งมากๆครับ คือผมติดตามพี่เขามาได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีความตั้งใจแล้วก็ passion รักตรงนี้จริงๆ ซึ่งผมคิดว่าเขาพยายามมากครับ ผมก็จะพยายามให้หนักเท่าพี่ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับก้องละเมอด้วยนะผมนะก็จะทำให้เต็มที่นะครับผมว่างานนี้นะครับผมมากันเยอะนะครับผมอาจจะส่งแรงใจในช่อง YouTube ก็ได้หรือว่าเข้ามานะครับชมในที่เวทีเลยครับผมนะ
ไม่ต้องเชียร์ให้ผมชนะก็ได้ครับ แต่ว่าแค่เราพัฒนาพร้อมกันแค่นี้ก็พอแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
Idol Fight ซีซั่น4ในวันศุกร์ที่ 20 และวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมนี้ณ Beat Active ไบเทคบุรี